สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของนายช่างใหญ่นะคะเกี่ยวกับการก่อสร้างอะไรทั้งหลาย นายช่างใหญ่ผู้นี้เป็นผู้ก่อตั้งสไตล์ดงดอกขึ้นมา สถาปัตยกรรมดงดอกแบบพวยพวยสไตล์ก็ถือกำเนิดขึ้นในมือของท่านผู้นี้
ทำบ้านสวยมากๆค่ะครับ บ้านออกจากการจินตนาการนะครับในรูปของ การเพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมด้านข้าง นะ แต่ถ้าจะให้ทำแบบสวยๆเลยนะครับแบบออกแบบขึ้นมาแบบ จินตนาการแบบออกมาแบบ ให้สวยแบบเหมือนบ้านในฝันนะ ต้องมีพื้นที่นะครับกว้าง นะพื้นที่กว้างพอสมควรที่สามารถทำเป็นบ้านหลังใหญ่ได้15 คูณ 15 เมตรหรือ150 ตารางเมตรนะครับประมาณนั้น นะซึ่งเป็น มาตรฐานของบ้านที่จะต้อง ได้รับการควบคุมเนาะถ้าเกิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นพวยใจเย็นพวย พอมีคนชมว่าอุ้ยสร้างบ้านที่ทำเนี่ยสวยไอ้พวยก็รีบ ออกภูมิเลยว่าอ๋อเนี่ยเป็นการต่อเติมขยายด้านข้างนะแต่ถ้าจะทำบ้านจะเขียนแบบให้ว่ามันเป็นบ้านในฝันเลยเนี่ยมันต้องมีพื้นที่เยอะต้องมีพื้นที่เยอะๆจริงๆ15 คูณ 15หรือ150ตารางเมตร ไอ้สันขวาน15 คูณ 15มันไม่ใช่150ตารางเมตรมันเป็น225ตารางเมตร แล้วบ้านจะเป็นมันจะมีใครบ้างมีบ้านขนาด225ตารางเมตร ต้อง225ตารางเมตรถึงจะเป็นบ้านสวยเหรอ เป็นอะไรที่ตลกมากคือความคิดของมันนี่ขี้เธอเป็นความคิดของแบบบ้านนอก เป็นจะว่าบ้านนอกเดี๋ยวจะหาว่าดูถูกคนบ้านนอกแต่มันเป็นความคิดของคนที่ไม่เคยรู้พบอะไรที่ศิวิไลเอาอย่างนี้ดีกว่า เป็นอะไรที่ไม่รู้ว่าศิวิไลมันคืออะไรวัฒนธรรมมันคืออะไร อะไรคือความสวยงามที่แท้จริงดูบ้านที่มันสร้างสิ ปักผุออกมาแต่ละอย่างแต่ละอย่างดูมันสร้างแล้วมันก็ยังบอกว่า ต้องมีขนาดถ้ามีขนาด150ตารางเมตรเนี่ยจะต้องถูกควบคุมจะต้องมีวิศวกรจะต้องมีแบบจะต้องไปขออนุญาตก่อสร้าง จริงๆไม่ใช่ค่ะความจริงไม่ใช่อย่างที่ไอ้พวยพูด ไปฟังต่อ ที่มันขยายขี้เธอแล้วเดี๋ยวดิฉันจะสับให้เละ
ดใหญ่กว่านั้นก็จะมี การขออนุญาตก่อสร้างนะครับเพราะว่ามันใหญ่เกินนะครับมันใหญ่เกินต้องมี วิศวกรต้องมีการออกแบบ อะไรต่างๆเนาะหลายๆอย่างหลายๆขั้นตอนนะครับ ถ้าเป็น ตัวบ้านถึงขนาดเกิน150ตารางเมตรขึ้นไปนี่นะ น่าจะจำไม่ผิดแหละนะครับ
พวยไม่น่าจะจำผิดแต่พวยไม่มีความรู้ในเรื่องกฎหมายในเรื่องราวอะไรอย่างนี้เลยค่ะ การ อนุญาตขออนุญาตก่อสร้างหรือแต่งเติมอาคารบ้านเรือนแม้จะเป็นในที่ดินของคุณเอง คุณต้องขออนุญาต ไม่ว่าจะสร้างหรือจะต่อเติมหากว่าสิ่งที่จะสร้างหรือสิ่งที่จะเติมนั้นมีพื้นที่เกิน5ตารางเมตรค่ะ ในส่วนที่พวยพูดถึง150ตารางเมตรเนี่ยนะคะ มันเป็นการ ยกเว้นในกรณีที่พื้นที่ที่สร้างเนี่ยไม่อยู่ในกฎกระทรวงคือ ไม่อยู่ในเขตเทศบาลไม่อยู่ในกฎกระทรวงที่บังคับให้ขออนุญาตก่อสร้าง ถ้าที่จะต้องก่อสร้างรวมมีพื้นที่รวมไม่เกิน150ตารางเมตรอันนี้จะยกเว้นให้แต่ไม่ใช่ทุกพื้นที่นะคะเฉพาะพื้นที่ที่ไม่ได้อยู่ในกฎกระทรวงอย่างที่นาของมันเนี่ย มันอยู่นอกเขตที่ เป็นเขตชุมชนเพราะฉะนั้นตรงนี้ สร้างได้โดยไม่ต้องขออนุญาตแต่ต้องส่งแบบส่งแปลน ให้เจ้าพนักงานท้องถิ่นได้รับรู้ว่าจะสร้างแบบนี้แบบนี้จะขยายจะอะไรยังไงก็ต้องไปส่งแบบส่งแปลนไปเขียนแบบส่งไปแจ้งแต่ไม่จำเป็นต้องไปขออนุญาตถ้าไม่เกิน150ตารางเมตร ตามนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไอ้พวยพูดและแสดงภูมิออกมาเนี่ยมันเป็นเฉพาะพื้นที่บางพื้นที่พื้นที่ยกเว้นโดยทั่วไปถ้าเกิน5ตารางเมตรจะปรับปรุงจะขยายจะลดจะอะไรก็ตามทีต้องขออนุญาตทั้งนั้นต้องแจ้งต้องขออนุญาตแต่บางพื้นที่เหมือนกับนอกเขตเทศบาลแล้วไม่อยู่ในจุดที่กฎกระทรวงบังคับเอาไว้เนี่ย ต้องแนบแค่ แบบแปลนแนบแค่ผังพื้นที่เรา ไปแล้วก็แจ้งให้เจ้าหน้าที่รู้ไม่ต้องไปขออนุญาตไม่ต้องไปอะไรแต่ให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองรับทราบรับรู้เอาไว้ว่าเราจะสร้างตรงนี้ในขนาดที่รวมทั้งหมดแล้วไม่เกิน150แต่ดิฉันเชื่อว่าบ้านไอ้พวยเกิน150ค่ะ คุณดูห้องโถงขนาดใหญ่ด้านหน้าห้องน้ำห้องน้ำห้องครัว ห้องนอนชั้นล่างห้องนอนชั้นบนตอนนี้ที่ขยายมาอีกชั้นล่างชั้นบนรวมแล้วเกิน150อย่างแน่นอนค่ะ
น่าจะจำไม่ผิดว่าถ้าบ้านใหญ่ขนาดนั้นนะครับต้องมี แบบนะครับต้องมีการออกแบบนะครับการคำนวณ ใช้วัสดุต่างๆที่ถูกต้องตามหลัก ของวิศวกรรมนะครับนะวิศวกรรมวิศวกรนี่แหละนะครับ แต่ถ้าเป็นบ้านเล็กๆที่เราทำ ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ4x5นะครับ 4x4 4x5 4x6 อะไรพวกนี้นะครับมันก็ ไม่ต้องขออนุญาตเนาะไม่ต้องขออนุญาตเหมือนกับการปลูกสร้าง ทำบ้านที่อยู่อาศัยนะครับชั่วคราวเนาะ มันไม่ใช่เป็นตัวอาคารที่ต้องใช้ปูน ตลอดทั้งตัวอาคารอย่างนี้นะครับ นะ ก็จะมีการผสมผสานใช้ เสาปูนบ้างใช้เหล็กกัลวาไนซ์บ้างนะครับนะก็องค์ประกอบต่างๆนะครับที่มี วัสดุเบานะครับ
นี่เป็นสันดานของคนที่ทำอะไรแล้วคิดเข้าข้างตัวเอง เราปลูกอาศัยชั่วคราวนั่นแปลว่าบ้านที่คุณสร้างหมดเงินไปไม่รู้เท่าไหร่หมดเงิน FC ไปไม่รู้เท่าไหร่เนี่ย คุณคิดจะอยู่ชั่วคราวใช่ไหมคะ สร้างขยายออกไปเรื่อยออกไปเรื่อยออกไปเรื่อยนี่คือชั่วคราว มันไม่จำเป็นที่จะต้องว่าเป็นชั่วคราวหรืออะไรยังไงต้องเป็นขนาดใหญ่เท่านั้นที่ต้องใช้ปูนต้องคำนวณ คุณอยู่อาศัยเองคุณควรจะทำให้มันถูกต้องควรจะทำให้มันดี สมมุตินะคะถ้าคุณบอกว่าอุ้ยคุณทำเนี่ยคุณไม่ต้องไปคำนวณอะไรมากมายหรอกใช้กะกะเอาใช้อะไรอย่างงู้นอย่างนี้เอาถ้าเกิดอุบัติเหตุเกิดอะไรขึ้นเกิดมันรับน้ำหนักไม่ได้เกิดมันพังครืนลงมาเนี่ย คุณจะไปเรียกร้องเอากับใคร นอกจากจิตใต้สำนึกของตัวคุณเองจริงไหม ไอ้พวยที่ต้องออกมาอธิบายเพราะอะไรรู้ไหมคะ มีปัญหา FC หลายคนมีปัญหากับการขยาย ห้องนอน2 ห้องครั้งนี้ของไอ้พวยมากว่ามึงทำประตูข้างบนไว้ทำอะไรวะแล้วทำไมข้างล่างไม่มีประตูเลยจะเข้าต้องไปผ่านอีกทางหนึ่งข้างบนดันทำประตูไว้ให้เข้าแยกเข้าแยกออกได้ ถึง2 ทาง ตัวข้างบนเนี่ยจะมีทางขึ้นทางลงได้ถึง2 ทางคือหนึ่งถ้าเอาไม้ฝาเชอร่าออก ตรงนั้นมันก็จะต่อได้เลยกับ ห้องนอนชั้นบน ขึ้นบันไดมาแล้วไม่ต้องไปผ่านห้องพระ มันก็จะต่อเข้ามาตรงนี้ได้เลยทางเชื่อมนิดนึงแต่ข้างล่างเนี่ยทำไมไม่ทำประตูดิฉันงงเหมือนกันค่ะ ทำไมไม่ทำประตูแล้วทางฝั่งที่เขาบอกว่าเป็นทิศเหนือของเขาเนี่ยนะคะเห็นไหมคะ จะเป็นผนังเรียบหมดเลยจะไม่มีช่องหน้าต่างแปลว่าอะไรรู้ไหมคะเขามีโครงการจะขยายตรงนั้นอีก <laughs> ขยายเหมือนสลัมที่มันค่อยๆงอกไปทีละติ่งทีละจุดทีละติ่งทีละจุดนี่แหละค่ะมันเป็นอะไรที่ฮามากจริงๆนะ ดิฉันว่า คือมีหลายคนตั้งคำถามแล้วติงแม้กระทั่งคนในนา FC ก็เริ่มถามว่าแล้วจะเข้ายังไงจะเข้าทางไหนคือหลังจากที่ดิฉันทำคลิปออกไปทุกคนก็เริ่มมองเหมือนกันว่ามันก็แปลกๆนะ ทำไม บ้านหลังนั้นมีทุกอย่างนะคะ มีไม่รู้กี่ห้องนอนไอ้ห้องพระก็เป็นห้องนอนห้องนอนหนึ่งห้องนอนข้างล่างห้องนอนที่สร้างใหม่อีก2ห้องนอน ตรงหน้าห้องน้ำถ้าจะใส่เตียงก็นอนได้ในครัวก็กว้างใหญ่ขนาดนั้น บ้านหลังนั้นมีทุกอย่างยกเว้นอย่างเดียวบ้านหลังนั้นไม่มีอะไรรู้ไหมคะ ระเบียงทางเดินเชื่อมต่อระหว่างห้อง สังเกตดูบ้านทั่วๆไป เปิดประตูเข้ามาเนี่ย มันจะต้องมีระเบียง ตัวเข้าเหมือนกับเป็นทางเข้าก่อนหลังจากนั้นก็จะแจกไปห้องครัวห้องรับแขก ไปห้องน้ำไปห้องนอนมันจะต้องมีตัวที่เป็นตัวศูนย์กลางแล้วค่อยกระจายแยกไป ไม่ใช่ว่าจะเข้าห้องน้ำต้องไปเดินผ่านห้องนอนคนนี้ต้องไปเดินผ่านตรงนั้นตรงนี้ นี่แหละค่ะคือบ้านที่ไอ้พวยสร้างมาแต่ละหลังไม่มีระเบียง79หมู่2ก็เหมือนกันค่ะ จะไปห้องไหนห้องไหนต้องเดินผ่านทุกๆห้องก่อน เพราะว่าไม่ได้ออกแบบตรงนี้เอาไว้ว่าควรจะทำระเบียงทางเดินที่จะเชื่อมต่อจากระเบียงนี่เป็นส่วนกลางเป็นสัดเป็นส่วน แล้วไปเข้าซ้ายห้องนอนคนนี้ถัดออกไปอีกหน่อยห้องนอนคนนั้นถัดออกไปตรงนี้เป็นห้องน้ำไม่มีอย่างนั้นเลย ที่กกอกเป็นยังไงที่ดงดอกก็เป็นอย่างนั้นค่ะสถาปัตยกรรมพวยพวย ณดงดอกมันคืออย่างนั้นจริงๆ